สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ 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 วันนี้เราจะมา unpack นะครับ unpack ก็คือแกะถุง ถ้า unbox ก็คือแกะกล่องนะครับ ก็คือเราไปเดินคลองถมมา หมดเงินไป 3,000 กับ 50 บาท แล้วกลับมาเนี่ยได้มาถุงหนึ่งแค่นี้ครับ เดี๋ยวเรามาแกะถุง unpack ดูว่าเราไปซื้ออะไรมาบ้าง 3,050 บาทนะครับ โอเค อย่างแรกเลยนะครับ ปึ้งที่เราได้มาก็คือครับ กางเกง ลายทหารนะครับ อันนี้เขาสามารถถอด ซิป เป็นขาสั้นได้นี่ปึ๊บ ก็คือตัวเนี้ย200 บาท เขา คิดราคาจริงๆเขาคิด400 บาท แล้วเขาบอกว่าซื้อ1แถม1ก็ตกตัวละ200 บาท นี่ครับ ได้ เดี๋ยวเราลองใส่ให้ดูนะครับ อันนี้ก็คือผ้า ก็ผ้าบางนะครับ ไม่ใช่ผ้าหนา คล้ายๆกับผ้ากันฝนครับ แล้วตรงนี้ก็ตัด อันนี้เป็นเอว36นะครับ มันจะใหญ่มาก ไซส์ฝรั่ง นี่ เป็นไง แล้วตรงนี้นะครับ ถอดได้ด้วย นี่ จุ๊บ ชุบ นี่ถอดเป็นขาสั้นนะ แล้วก็อีกลายหนึ่งก็เป็น ลายนี้ ก็เหมือนกันนะครับ ถอดขาได้ ตัวละ200หรือตัวละ400แต่ซื้อ1แถม1ลองใส่ แต่ว่าเอวมันค่อนข้างใหญ่นะ ขี้ เราว่าราคามันโอเคเลย200 บาท โอเค200 200 400ไปแล้วนะครับ อย่างแรกที่เราโดนไป แล้วก็อย่างที่สองที่เราโดนไปก็คือ รองเท้าอันนี้ 1,600 จริงๆอันนี้ รองเท้ากับไอ้นี้มันกางเกงมันร้านเดียวกัน เราซื้อรองเท้าก่อน ทีแรกเขาให้ราคาเรา 2,000 เราบอกต่อไปต่อมาก็เหลือ 1,600 แล้วก็พอเราเอากางเกง400เขาก็ซื้อเราแถม1แถม1เลย รองเท้านี้ยี่ห้อคีนนะครับ ไซส์47แต่ว่าเราใส่แล้วรู้สึกมันโอเคนะครับ เบาดี เขาบอกว่าเป็นรองเท้าใหม่ โอ้โห เป็นไง นะ ก็ใส่ไปเดินเล่นได้นะครับ ใส่ขับรถไม่รู้ได้หรือเปล่า ใส่ขับมอเตอร์ไซค์ก็น่าจะได้ ใส่ขับรถก็น่าจะได้นะ ก็น่าจะโอเค แต่ไซส์มันใหญ่นะครับ ใส่แล้วจะหลวมๆหน่อย นี่ โอเคนะ เราว่าโอเคนะ 1,600ได้มาราคานี้ แต่เราไม่รู้ว่า มันเป็นของมือสองหรือเปล่า แต่เขาบอกว่าของมือหนึ่ง แต่ดูแล้วมันก็ยังใหม่กิ๊กอยู่เลยนะ แต่ได้ราคา 1,600 ก็โอเคนะ ใส่เล่นๆ ดูข้างล่าง อ๋อโอเคยังใหม่อยู่นะครับ ดูพื้นข้างใน ยังใหม่กิ๊ก นี่ยังใหม่นะครับ ไม่มีร่องรอยการใช้งาน ก็นี่นะครับ มีรหัส Keen Made in Cambodia โอเค อันนี้ข้างหนึ่งก็ ยังใหม่กิ๊ก โอเค เสร็จ อันนี้พื้นเขา มันดูเหมือนไม่ใช่พื้นของมันนะ โอเค เสร็จแล้ว1,600 400 2 ตัว 2,000 แล้วนะครับ ต่อไป แล้วเราก็ได้นี่มา สนับ เข่า อันนี้600นะครับ600มีอะไรบ้างปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ อ๋อ มี4อันนะครับ ก็คือสนับเข่าแล้วก็สนับแขน600 บาท อันนี้เราถือว่าราคาถูกมากนะ เพราะว่า ขนาดซื้อของพวกนักวอลเลย์บอลอะไรเขาใส่เนี่ยก็ยัง 700-800 เลย หรือถ้าเป็นซื้อของทางร้านมอเตอร์ไซค์ก็1,000 กว่า นี่ครับ โอเค ก็กันได้ระดับหนึ่งนะ เราว่ากันได้ระดับหนึ่ง เวลาจริงๆตัวนี้เราก็จะใช้ เอาไปใช้ขี่มอเตอร์ไซค์ <coughs> ขอไป มากกว่า ที่เราอยากได้ก็คือมันกันตรงสนับแข้งด้วยนะ บางทีขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยมัน เราก็เสียวแข้งเรานะ มันมีอะไรกระเด็นมาใส่มันก็กันได้นิดหน่อย ถ้าเราขี่ด้วยความเร็ว ประมาณ100นิดๆ120 101มันก็โอเคนะครับกันได้ ระดับหนึ่ง เพราะว่าเวลามีอะไรเนี่ยเราก็ จะกำเบรก แล้วก็ชะลอรถความเร็วมันก็จะตกลงมา ที่ 70-80 หรือ 60 เพราะว่าการล้มระดับความเร็วเนี่ยมันก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่เราก็ยัง ปลอดภัยได้ระดับหนึ่ง เป็นไงครับ ก็โอเคนะอยู่นะ เราก็ไม่ต้องถอดใส่ไปเลย600 บาทโอเค เดี๋ยว เป็นไงครับ 1,600อันนี้400สองตัว2,000 2,600แล้วก็ชิ้นสุดท้ายที่เราได้มานะครับ มี อันนี้อยากได้เฉยๆ450ก็เป็นเท่าไหร่ครับ 3,050 บาท อันนี้ก็คือ 400ก็โอเคนะ เห็นขายตามเว็บตามอะไรก็ ประมาณนี้ก็แปะ อันนี้แปะ แปะประมาณนี้ฟองน้ำ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นน็อตนะ กัน4ตัว400ก็โอเค โอเค พร้อม พร้อมจะไปไหนก็ไม่รู้ ร้อนก็ร้อน โอเค 1,600 600 200 200 600 450ก็เป็น 3,050 บาท คลองถมได้มาแค่นี้ หมดไป 3,000 อันนี้นี่ครับเดี๋ยวเราไปแคมป์นะ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปแคมป์ ใส่ตรงนี้ก็ดีอย่างเราก็ไม่ต้องใส่เสื้อกาดแขนยาวแล้วก็ใส่ตรงนี้ก็จบเลยแล้วก็ใส่ถุงมือ ลุยได้ โอเคขอบคุณมากครับที่ติดตามชม สวัสดีครับบ๊ายบาย